สองดอกงามๆเห็ดละโงกกันยังมีอยู่ครับ จุ่มใหญ่ครับพุ่น ดอกนี้ก็ดอกใหญ่ครับผม โอ้ ดอก พูดอ่ะ มีอีกดอกหนึงครับ
ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุผู้สุคนครับมื้อนี้มากับบรรยากาศมืดครึ้มคือจังฝนสิตกครับผม ขึ้นเขามาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าเนาะครับเนาะป่านี่บ่ได้มาสองมื้อ
สวัสดีเจ้า
มากับน้องแพง เอาลองเลาะเบิ่งครับผมบ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ ติดตามรุ่นไป พร้อมกันครับผม เลาะไปตามนี่แหละ พอแล้วครับดอกนึง น่าจะเป็นเห็ดผึ้งไข่นะครับนี่เห็ด
เห็ดผึ้งไข่ ช่วงนี้เห็ดผึ้งไข่ครับผมออกดี นี่ครับ
อู้อีกสองดอกครับผม เห็ดผึ้งไข่
ดอกงามอยู่ครับผม
เห็ดก่อแดงครับดอกหนึ่ง
ดอกงามๆครับผม
เห็ดระโงกครับผม ยังมีอยู่ครับสองดอก
สองดอกงามๆ นี่ครับ
เห็ดเผิ่งครับดอกมังไง เห็ดผึ้งเหลืองครับ คือสูงขึ้นละเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ อู้ขึ้นละหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ
เสียดายครับ ดอกมันใหญ่นะเดี๋ยวผมจะปาดตรงนี้ออก นี่ ได้อยู่ครับ
เห็ดผึ้งไข่ครับผมดอกหนึ่ง
มันมีหลายชื่อนะครับผมอันนี้เอื้นแตกต่างกันไปครับ บางคนก็เอื้นเห็ดผึ้งฝ้ายเห็ดผึ้ง ข้าวเจ้าครับผม เห็ดผึ้งขาวได้เบิดครับ อีกดอกหนึ่งครับ
เห็ดกอแดงครับผมดอกหนึ่ง อู้ดอกกำลังงามเลยครับ
ฝนลงเม็ดแล้วครับผมบัดนี้
นี่ครับ งาม
เห็ดแป้งครับผมสองดอก
เห็ดผึ้งไข่ ดีบ่เนาะดอกนี้ อืมขึ้นล้าแล้วครับผม เห็ดกอครับผม เกือบนิ่มเห็น นี่ดอกหนึ่ง ปูนดอกหนึ่งครับผมใต้ใบไม้ผมนะ
ดอกบานครับผม นี่ดอกครับ
อยู่นี่ก็มีครับผม บริมาสองมือ บานเบิด ปูนอีกดอกหนึ่งครับ กอใหญ่ครับผม ตอนหน้านี่ดอกหนึ่งครับผม เกิดยุ่งห่างครับมองละดอกสองดอก อีกดอกครับ
เห็นเรื่อยๆอยู่ครับเห็ดกอ
โอ้อีกดอกหนึ่งครับผม เฮ้ยเกิดแค่ละดอก <laughs> บ่เกิดเป็นมูครับผมเห็ดกอแดง นี่ดอกนึง
เอามองละดอกเดียวกับมันครับผม
ดอกหนึ่งครับเห็ดกอ
เห็ดผึ่งไข่ครับอันนี้ นี่ดอกแก้มันนี่เป็นสีเหลืองนะครับผม มันจะค่อยเหลืองออกนะครับ
อู้อีกดอกเห็นบ่ครับ สองดอกของตัวนี้ นี่ดอกหนึ่งครับ
ฝนก็ตกครับผม โอ้ดอกมันไงครับดอก พูดอ่ะ นี่อีกดอกหนึ่งครับ งามๆครับผม อีกดอกครับ
อีกดอกหนึ่ง อู้ดอกงามครับมือนี้
พวก
ฝนตกแล้วครับผม เห็ดละโงกบานครับผม พูดอะ ตั้งหลายดอก อู้เดี๋ยวเก็บเอาไปแกงก่อนครับ สี่ห้าดอก ดอกนึง นี่ครับ อืมดอกนี้แก่แล้วครับ บานเทาแล้ว เหลือดอกหนึงครับผม อุ๊ยสองดอก นี่ครับดอกหนึง โอ้จุ่มมังไงครับคุณ งามๆครับผม ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็ดอกใหญ่ครับผม โอ้ย พูดอะไร ดอกหนึ่งครับผม อืมดอกนี้เน่า ได้บ่บ่ดอกนี้ อู้แก่แก่โพดครับผม นี่สดอยู่ครับ เห็ดผึ้งทหารครับอันนี้ ขมหน่อยหนึง เห็ดละโงกอีกจูมหนึ่งครับผม นี่ ดอกบานดอกหนึ่ง นี่ครับ เห็ดละโงกเหลืองครับผม สามดอก ละโงกขาวครับผมดอกหนึ่ง
ขึ้นอยู่เลิก อันนี้มันเปื่อยแล้วครับผม ทิ้งไว้นี่แหละ เอาแต่ดอกครับ มองนี้มีดอกเดียวครับ เห็ดละโงกเหลือง แป้งครับผมสองดอก ดอกนี้ บ่ค่อยดีครับ
เห็ดละโงกครับผม ละโงกเหลืองสามดอก
เห็ดละโงกก็ยังมีอยู่ครับ แต่ว่ามีบ่หลาย ดอกบานหู ดอกนี้พัง
ฝนก็ตกบ่เซาครับผม ตกลิ้นอยู่แบบนี้ครับ เห็ดก็ออกห่างๆครับผมโดนๆพ่อดอกหนึ่ง อุ้ยขึ้นมาสูงเติบแล้วครับ น้องนี่เห็ดละโงกเห็ดกอเคยออก บ่มีครับ เห็ดยังไง โอ้แม่นครับ ดอกหนึ่งครับบานแล้วครับผม ละโงก
ดอกหนึ่งครับผม เห็ดกอใหญ่ครับนี่
เห็ดผึ่งข้าวก่ำครับ โอ้บ่แม่นเห็ดผึ่งขาแข็งครับมัน อันนี้แกงหวานครับ ปกติมันออกเป็นหมู่นะครับผม ช่วงนี้บ่ค่อยมีหมู่
บานเบิดแล้วครับเห็ดละโงก เอาไปแกง
ขาวๆนี่น่าจะเป็นเห็ดผึ้งไข่ครับผม
ผึ้งไข่โอ้ ดอกงามอยู่ครับ ขึ้นล้าหน่อยนึงนะครับผม อันนี้ผมเอาไปกินเองนะครับผม ดอกที่มันขึ้นล้านี่ครับ ปาดออกก็บ่เป็นหยัง น้อยเดียว นี่อีกดอกครับ ได้อยู่ครับผม เอาพอได้เลี้ยมอยู่ครับเห็ดนี่ครับ หลายเติบนะครับผม เอาครับผมมาเบิ่งผลงานกันครับบัดนี้ อุ้ยกระตาหน่วยนั่นส่งหมานแท้ <laughs> น้องแพงกับหมานอยู่นะครับเนาะ ได้เต็มตาอยู่ครับ ตานี่รู้สึกว่าสิหมานเห็ดอยู่ นี่ครับผมของน้องแพงเนาะครับ เห็ดละโงกเห็ดกอครับผม เห็ดเพิ่ง
เห็ดผึ้งเจ้า
ไข่เห็ดผึ้งดำก็มี อันนี้กระตาบ่าวไทบ้านครับผม บ่าวไทบ้านก็ได้เห็ดกอ เห็ดละโงกหน่อยนึง เห็ดเพิ่งหน่อยนึงครับผม ส่วนหลายก็เป็นเห็ดกอแดงเนาะครับเนาะ อยู่ทางล่าง เอาพอได้เก็บพอได้เลี้ยมอยู่ครับผม เห็ดออกห่างๆครับ ออกบ่ค่อยหลายปานใด นี่ครับผม พอได้อยู่พอได้กินอยู่เนาะครับเนาะ รวมกันนี่ก็ได้หลายเติบครับ
รวมกันก็ล้นตะกร้าใหญ่แล้วนะเจ้า
เห็ดละโงกก็สิได้อยู่บ่จากโลนึงครึ่งโล เริ่มบานแล้วเนาะ บ่ค่อยเห็นเห็ดละโงกเริ่มไว้ครับผม
เจ้า
เอาถ้ามักจังใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับ ทุกคอมเมนต์ครับผม ในเพจอาจจะตอบบ่เบิดนะครับ ในเพจถูก จำกัดคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่เบิ่งคลิปนี้จนจบครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ไปลงเขาครับผม ฝนก็ยังตกอยู่ครับ ฝนตกบ่หยุดครับ
ตกแบบนี้เย็นเลยเจ้า
ฝนตกลิ้นๆ